ฮัลโหล ฮัลโหล มีอา เออ ฉันแค่จะชวนเธอมาเที่ยวที่บ้านฉันน่ะ ได้เลย มาให้เร็วที่สุดเลยนะ ฉันมีเกมสนุกสนุกจะเล่นกับเธอได้แหละ โอเคจ้า เราเจอกันนะ จ้า จ้า สวัสดีจ้า โอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยอะในที่สุดมีอาก็จะมาที่บ้านแล้ว ฉันอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะพามีอาเนี่ยชวนมีอาเล่น Minecraft ดูสิ มีอาจะต้องชอบแน่ๆเลย เพื่อนๆว่าไหมครับ ว่าแต่ตอนนี้นะ ฉันต้องไปเตรียมเกมก่อน พ่อฮะ พ่อฮะ เดี๋ยวมีอาจะมาที่บ้านเรานะฮะ ได้ไหมครับ อ๋อ ได้สิจ้ะลูก อืม ถ้าเพื่อนมาบ้านแล้วยังไงเนี่ย ก็ดูแลเพื่อนให้ดีด้วยนะ แน่นอนครับ อันนี้อะไรอะคะพ่อ พ่อซ่อมเสร็จแล้วเหรอฮะ มันพังไปไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อ ใช่จ้า วันนั้นน่ะ ที่ไฟมันไหม้บ้านเพราะลูกเนี่ยแหละ พ่อก็เลยซ่อมแล้ว เออ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นผมไปดีกว่านะฮะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อนนะคะ ถ้ามีอามาแล้วพ่อเรียกผมด้วยละกันนะ อืม เดี๋ยวฉันต้องต้องไปเตรียมของ เอ๊มีอาจะชอบเล่นไหมนะ อ้าว เอมม่า เอมม่า เอมม่าเรียกพี่เหรอตะกี้น่ะ อ้าย <laughs> ตกใจใช่ไหมล่ะคะ โอ๊ย อะไรอ่ะ เรียกพี่ทำไมน่ะ แล้วทำไมมาแกล้งให้พี่ตกใจแบบนี้น่ะ โอ้ ก็เอมม่าแค่แบบว่าอยากแกล้งเล่นเท่านั้นเองอ่ะ พี่จูเลียนทำอะไรอยู่เหรอคะ จูเลียน จูเลียน ลงมานี่สิลูก โอ๊ย อะไรกันน่ะ เพิ่งจะขึ้นบันไดมาแป๊บเดียวเองอ่ะ โดนเอมม่าแกล้ง พ่อเรียกละ อ้าว อ๋อ ถึงว่าสิ มีอามาพอดี ขอบคุณมากนะคะพ่อ มีอาป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนกันเถอะนะ จ้า โอเคจ้า ว่าแต่วันนี้เราจะเล่นอะไรกันหรอ ที่เธอบอกว่าเซอร์ไพรส์นักเซอร์ไพรส์หนาเนี่ย อืม ฉันขอปิดเป็นความลับก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าฉันมั่นใจว่าเธอต้องชอบแน่ๆเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยนะ อ่า โอเค โอเค แต่เกมที่เธอจะเล่นวันนี้นะ แน่นอนนะว่าฉันชอบนะ เพราะเธอชอบเล่นแต่เกมอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยนะ เอาน่าเชื่อฉันเถอะ ปะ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 เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเอมม่า น่ารักเหมือนเคยเลยนะจ๊ะ ใช่ค่ะ วันนี้หนูได้ข่าวว่าจะเล่นเกมกันเหรอคะ ตกลงเล่นเกมอะไรอ่ะ อ๋อ เราจะเล่น Minecraft กันไง Minecraft Minecraft คืออะไรอะคะ หนูไม่เห็นรู้จักเลย ฮะ เอ้ย Minecraft เนี่ยนะ ไม่โอเคอ่ะ ไทยเขาชวนผู้หญิงมาเล่น Minecraft กัน ไม่โอเคนะ ฉันว่าเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันดีไหม อุ๊ย ดีเลยค่ะ เอมม่าชอบเล่นพ่อแม่ลูกที่สุดเลย อืมพี่ก็ว่างั้นละจ้ะ พี่ว่านะ เรามาเริ่มเล่นพ่อแม่ลูกกันเลยเถอะเนี่ย ครบสามคนพอดีเลย เออ พ่อแม่ลูกเนี่ยนะ น่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นเลยอ่ะ เอาน่านายก็เป็นพ่อ ฉันเป็นแม่ ส่วนเอมม่าก็เล่นเป็นลูกไง เหมาะพอดีเลย อื เอาเกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นไงลูกร้องแล้วเนี่ย โอ้ยลูกร้องใหญ่แล้วจูเลียนทำอะไรสักอย่างสิแล้วฉันต้องทำอะไรอ่ะอะไรเนี่ยตกลงเราเล่นเกมพ่อแม่ลูกจริงๆเหรอเนี่ยมันไม่ใช่เกมเลยนะไม่สนุกเลยด้วย นายจะปล่อยให้ลูกร้องอีกนานไหมล่ะฉันว่าลูกต้องหิวนมแน่ๆเลยนายเนี่ยต้องเอาขวดนมป้อนลูกรู้ไหมจูเลียนทำอะไรสักอย่างสิลูกจะได้หยุดร้องน่ะ โอ๊ยฉันทำยังไงดีเนี่ยลูกไม่พูดจาสักคำเลยอ่ะนี่ฉันต้องเอาขวดนมให้จริงๆเหรอ ไอ้ขวดขาวๆนี่นี่นะ ใช่แล้วลองให้นมลูกดูสิอ่ะอ่ะอ่ะไอ้ม่าไอ้ม่าลูกลูกพ่อลองลองดื่มนมดูนะหิวใช่ไหมลูกเออหนูไม่กินนะหนูไม่กินนะเอาลูกไม่กินนะแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะเอาสรุปว่าลูกไม่ได้หิวเหรอเนี่ยแล้วเขาต้องการอะไรอ่ะฉันว่านะเขาอาจจะไม่อยากกินนมก็ได้ลองไปดูสิว่ามีอะไรน่ากินพอจะให้ลูกกินได้บ้างลูกอาจจะดื่มนมจนเบื่อแล้วนะ ทำอะไรอ่ะจูเลียน พ่อฮะคือว่าเออ ปกติเวลา เวลาพ่อเลี้ยงเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกอะฮะนอกจากนมแล้วให้กินอะไรได้อีกอะ เอ๊ะถามแปลกๆเนาะ โอ้ก็ผมอยากรู้นี่ฮะไม่ทำไมถามคำถามก่อนวัยอย่างนี้เนี่ยลูก เออที่พ่อให้กินน่ะเหรอตอนสมัยลูกเด็กๆพ่อก็ให้กินกล้วยให้กินนมโอ้บางทีก็ให้กินน้ำอัดลมให้กินอะไรอ่ะให้กินน้ำผลไม้ให้กินทุกอย่างเลยลูก อ๋อเหรอฮะเอ๊ะทำไมลูกถามอย่างนี้เนี่ย ตายแล้วร้องใหญ่แล้วอ๋อพี่จูเลียนไม่อยู่แล้วเหรอคะหนูกะจะแกล้งพี่จูเลียนเฉยๆนะดูท่าจะได้ผลซะด้วยหนูจะร้องให้รำคาญเลยอุ๊ยมาพอดีเลย พี่มาแล้วพี่มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เอาน้ำมาให้แล้วนะเนี่ยโอ๊ยจูเลียนน้ำมันเนี้ยจะให้ลูกกินได้ยังไงอ่ะเอานี่ไม่ใช่น้ำผลไม้หรอนี่มันขวดเบียร์ชัดๆเลยนะ อ่ะ ขวดเบียร์เหรอฉันก็นึกว่ามันคือน้ำน้ำแอปเปิ้ลซะอีกนะสียังกับน้ำแอปเปิ้ลเลยนะเออหนูไม่เอาหนูไม่กินอะไรทั้งนั้นนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกร้องโวยวายอ่ะพี่ไมเกรนจะขึ้นแล้วเนี่ยรำคาญสุดๆเลยโอ้ยทำไงดีนะสงสัยต้องไปหาอะไรต้องไปถามคุณพ่อหน่อยละ ทำยังไงดีนะเลี้ยงลูกทำไมมันลำบากขนาดนี้นะ พ่อฮะ พ่อฮะโอ้ย โอ้ยมันไม่มีอะไรอยู่ในตู้เลยอะแล้วผมจะให้อะไรกินให้อะไรกับเอมม่ากินดีละดีละทีนี้ โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย อุ้ยพ่อพ่อถืออะไรอยู่ในมือฮะ อ๋อ พ่อกำลังซ่อมบาร์บีคิวที่ย่างบาร์บีคิวอยู่ไง เดี๋ยวพ่อจะลองปิ้งบาร์บีคิวให้ลูกๆกินกันดีไหม เอาอีกแล้วเหรอฮะ ครั้งที่แล้วยังไฟไหม้อยู่เลยนะคะ เอาหน่าครั้งเนี้ยพ่อซ่อมเต็มที่เรียบร้อยแล้ว รับรองว่าไม่เกิดอุบัติเหตุอีกแน่ อืม ก็ดี เพราะว่าไปแล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ย เราเตะบอลจนลูกบอลไปโดนเตาย่างบาร์บีคิว ถึงฉันว่านะ ฉันต้องบอกให้เอมม่ามาเล่นเกมดีกว่า นอนอยู่เฉยๆเนี่ย อาจจะแบบว่างอแงได้ เอมม่า เอมม่ามานี่แล้ว <laughs> เอมม่าพี่จะบอกอะไรให้นะ เอมม่าเนี่ย นอนอยู่ดังนั้นน่ะ ก็ไม่สนุกหรอกนะ เอาเป็นว่าไปเล่นเกมกันดีกว่าไหม ฮะ เล่นเกมเหรอคะ เล่นเกมอะไรอะคะ รับรองมันสนุกมากแน่ๆนี่นายจะพา เอมม่าไปเล่นเกมอะไรน่ะ เอาน่าเชื่อฉันเถอะน่า ฉันบอกเลยนะว่าเกมเนี้ย ทุกคนจะต้องชอบเล่นแน่นอน ป่ะ ตามฉันมาเลย เอมม่าตามมาแล้วลูก อุ้ยหนูตื่นเต้นจังเลย มีเกมอะไรหรอ รับรองว่าสนุกแน่นอน จะได้แบบว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย เกมอะไรอะคะ ทำไมพามาตรงสระน้ำอีกแล้วล่ะ อืม เอมม่าว่ายน้ำไม่ได้นะ แถมน้ำในบ่อก็ไม่มีอะไรสักหยดตอนเนี้ย เอาพี่รู้แล้วนะ แต่วันเนี้ยเราจะทำสนาม เราจะทำสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำมันเนี้ยเนี่ยแหละ เป็นสนามเด็กเล่น โอ๊ย สนามเด็กเล่นเหรอคะ แล้วเล่นอะไรอะคะ อยากเล่นด้วยจัง จะเล่นตีจับตีอะไรดีอะ ไม่เล่นหรอก เราจะเตะบอลกันไง ครั้งนี้นะ มีเพื่อนเล่นครบแล้ว พี่ไม่ต้องเล่นคนเดียวแล้ว ก็นี่ไง เล่นด้วยกันกับมีอา กับเอมม่าเลย ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว มาเล่นด้วยกันมะ โอ๊ย ทำไมนายต้องให้ฉันเล่นทั้งไมค์ครับ ทั้งเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ย โอ้ ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ อืม เอมม่า เอมม่าก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะคะ โอ๊ย โอ๊ย จะเตะมาให้เอมม่าเหรอ แล้วเอมม่าต้องทำยังไงต่ออ่ะ พี่ พี่จูเลียนเตะเบาๆนะ เอมม่ากลัว ไอ้ เตะ เตะมาทางนี้ เตะมาทางนี้เรา เดี๋ยวเอมม่าจะส่งให้ อ่า รับดีๆนะ เอมม่า รับดีๆนะ เดี๋ยวพี่จะส่งให้ละตอนนี้แหละ ในที่สุดเอมม่าก็หยุดร้องสักที ได้ผลแฮะ โอ้ โอ้ โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย แย่แล้วอะ แต่ไปโดนหัวพ่ออะ โอ้ย พ่อล้ม พ่อคะ พ่อคะ โอ๊ย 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 แสบร้อนไปหมดเลย แสบร้อนไปหมดเลยลูก พ่อแสบร้อนไปหมดเลยลูก โอ๊ย ทำไงดี พ่อคะ ผมทำไงดีคะ พ่อว่านะ ลูก ลูกไปเรียก ไปเรียกรถพยาบาลมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ย แสบหน้าไปหมดเลยอะ โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมเกิดเหตุการณ์แย่ๆอย่างนี้อีกแล้วนะครั้งที่แล้วฉันก็ทำบ้านไฟไหม้ครั้งนี้ก็ทำพ่อเจ็บอีกโอ้ยแย่จังโอ้ยทำไมคุณพ่อหน้าตาเป็นแบบนั้นนะคะคุณพ่อไปเรียนแต่งหน้าที่ไหนมาหรอ พ่อไม่ได้แต่งหน้าโอ้ย โอ้ขอโทษนะคะขออนุญาตนะคะผมที่บ้านผมเกิดเรื่องใหญ่นะคะพ่อผมประสบอุบัติเหตุนะคะพอดีว่าพ่อล้มไปฟาดไอเตาตะแกรงบาร์บีคิวอะค่ะช่วยมารับพ่อผมทีนะคะมาไวๆให้เร็วที่สุดเลยฮะ พ่อใจแข็งๆไว้นะคะเดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้วอีกแป๊บเดียวโอ้ยลูกเอ้ยจูเลียนนะ เฮ้อ ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ยฉันรู้สึกผิดจังเลยอะครั้งที่แล้วก็วีรกรรมของฉันครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของฉันนี่นะพี่จูเลียนน่ะไปแกล้งคุณพ่ออย่างนี้ได้ยังไงอะไม่น่ารักเลยอะเอมม่าจะขึ้นข้างบนแล้วเอมม่าไม่อยากอยู่แล้วเอมม่าจะไปนอนร้องไห้ต่อเอมม่าจะไปเล่นคนเดียวก็ต่อดีกว่า อืมฉันว่านายทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนะไม่ระมัดระวังเอาซะเลยน่ะทีหลังเล่นอะไรอ่ะต้องปรึกษาทุกคนก่อนว่าเขาเล่นกันได้หรือเปล่าไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองน่ะ โหฉันรู้สึกผิดไปหมดเลยอ่ะ เอาเป็นว่าฉันขอโทษแล้วกันนะ เออฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่นะ พ่อคะพ่อโอเคป่ะคะ คุณพ่อของทุกคนโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็อาจจะต้องพักนิดนึงนะพอให้ยารักษาอาการปวดแสบปวดร้อนจากการลวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวสักพักพ่อก็หายดีเป็นปลิดทิ้งเองละครับ เออพ่อก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้วจ้ะลูกแต่ว่าเนี่ยจูเลียนนะจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่จะเล่นอะไรเนี่ยก็ต้องดูให้มันรอบคอบ ไม่ใช่ว่าเอ้ยครั้งที่แล้วก็ทำบ้านเกือบจะไฟไหม้วอดวายหมดแล้วครั้งนี้ก็ทำพ่อเจ็บตัวอีกน่ะ เฮ้ย พ่อละเหนื่อยใจจริงๆเลย โหพ่อคะพ่ออย่าพูดอย่างนี้สิคะพ่อก็รู้นี่นะว่าผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นสักหน่อยผมขอโทษจริงๆแล้วผมจะไม่พยายามเล่นอะไรแบบนี้แล้วฮะ เออเอาเป็นว่าเรื่องมันแล้วก็แล้วไปแล้วไปก็แล้วกันแล้วกันนะ ยังไงครั้งหน้าก็ระมัดระวังด้วยล่ะ อืมงั้นครั้งหน้าเราเราเล่นอย่างอื่นกันนี้นะคะเราก็เล่นพ่อแม่ลูกกันต่อหนูว่ามันก็สนุกดีออกสนุกกว่าเล่น Minecraft แล้วก็สนุกกว่าเตะฟุตบอลอีกโอ้ยพี่ไม่อยากเล่นพ่อแม่ลูกแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว อืมน่าเบื่อที่สุดเลยอ่ะไม่โอเค